สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเชื่อมนะครับ สายนาฬิกานะครับ คือตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นสาย ของสมาร์ทวอทช์นะครับ พอดีเขาเอามาให้ผม ซ่อมนะครับ สายมันขาด สายมันหลุดจากตัวเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมตรงนี้นะครับ นี่นะฮะมันแตะ ที่เขาเชื่อมมา มันหลุดออกนะครับ เดี๋ยวจะลอง เชื่อมดูนะครับว่า มันจะติดไหมคือผมจะใช้ตู้เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ เชื่อมนะครับ แต่ไม่ได้ใช้เชื่อมทูบนะครับ คือผม นี่นะครับ จะใช้ตัวนี้เชื่อมนะครับ มันเป็นแกนของถ่าน แกนคาร์บอนนะครับ ของถ่านไฟฉายนะครับ ถ่านเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ข้างในจะมีแกนนะครับ ตรงนี้ นะครับ มีแกน แล้วก็แกะ แล้วเอา เฉพาะแกนด้าน ในนะครับ เป็นคาร์บอน แล้วก็มาฝนให้แหลมนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาจะใช้กับตู้เชื่อมนะครับ นี่นะครับ ใช้กับตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ โดยที่ตู้เชื่อมตัวนี้ครับ สำคัญอยู่ที่ขั้วนะครับ บวกกับลบสลับกันนะครับ เห็นไหมฮะที่จะดูนี้ก็คือสายดำมาเข้าแดงนะครับ สายแดงมาเข้าสีดำนะครับ บวกลบสลับกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ต่อไป เราก็ คีบนะครับ อย่างตัวนี้ผมก็จะคีบที่ตะปูนะครับ เพื่อจะกด หาจังหวะ เพื่อจะกดชิ้นงานนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ปากคีบตัวเล็กจับอีกทีนะครับ จะได้สะดวกนะครับ เพราะมันไอ้นี้ แรงหนีบมันแรงมันมากนะครับเดี๋ยวจะทำให้คาร์บอน หักนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก็จะ จี้ประมาณนี้ นะครับ จี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนกระแสนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้แบบเบาๆก่อนเลย ลองดูก่อนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าแรงเกินไปเดี๋ยว สายนาฬิกามันเป็นสแตนเลสนะครับเดี๋ยวมันจะทะลุนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ติดอยู่นะครับถือว่าติด แต่คืออย่างว่าสายมันอยู่ด้านในก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้ไอ้ตรงนี้รอยไหม้เดี๋ยวค่อยขัดออกนะครับเดี๋ยวขัดได้ เสร็จแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่า ผมอาจจะปรับไฟแรงไปนะครับมันก็จะละลายมากไปหน่อยนะครับ แต่ด้านข้างนี้คือติดนะครับตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ สองจุดนี้ติดนะครับ สีก็มี เหลื่อมๆนิดหน่อยนะครับจากความร้อนนะครับ ถือว่า แก้ไขได้อยู่นะครับระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น สายสแตนเลสอย่างบางนะครับมันจะ เชื่อมยากนะครับ ถ้าใช้ เชื่อมแบบทูบนะครับไม่น่าจะติดนะครับ <laughs> น่าจะละลายหมด ก็ ท่านใดอยากจะลอง เอาไปใช้ดูก็ลองดูนะครับลอง นำไปใช้ดูนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ